เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 17:09 น.ธนาธรเสนอ4เรื่องต้องทำให้ได้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนเชื่อประเทศไทยสร้างรัฐสวัสดิการได้ 17:24 น.ตายายวัยเกือบ90 ปีซาบซึ้งนิพนธ์บุญญามณีนำโฉนดที่ดินที่รอคอย30 ปีฝ่าสายฝนมอบให้ถึงบ้านหลังเดินทางไปรับไม่ไหว 17:45 น.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนขับปิกอัพวูบหลับในจนรถเสียหลักตกร่องกลางถนนก่อนเสยราวสะพานดับ1สาหัส1ล่าสุด 17:57 น.ช้างป่าเขาใหญ่บุกกินพืชไร่ชาวบ้านวังน้ำเขียวเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเร่งแก้ไขปัญหาลดการเผชิญหน้าระหว่างคนกับช้าง เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup